นักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ลงเล่นครบ หนึ่งร้อย นัด รู้หรือไม่ว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ลงเล่นครบ หนึ่งร้อย นัด หรือมากกว่านั้นมีใครกันบ้าง วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกัน แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขออภัย ที่ช่องของผมอยู่ๆก็หายไปนานไม่ได้อัปเดตเอาซะดื้อๆ และด้วยกระแสฟุตบอลทีมชาติไทยที่กำลังมาก็ก็เลยอยากทำสาระเกี่ยวกับทีมชาติไทยของเราบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงเล่นฟุตบอลให้ทีมชาติไทยสูงสุดจนถึง หนึ่งร้อย นัด ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่นักกีฬาคนหนึ่งจะมาถึงจุดนี้ ก็เพราะว่าคุณน่ะจะต้องมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอ ทั้งการรักษาสภาพร่างกายความฟิตต่างๆ จนได้มีชื่อลงเล่นให้กับทีมชาติได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันว่าจะมีนักฟุตบอลท่านใดกันบ้าง โดยจะนับเอาเฉพาะการลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่ และก็รองรับโดยฟีฟ่า คนที่หนึ่ง ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง กองหน้าจอมตีลังกาที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ซิโก้เป็นชาวจังหวัดขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก เล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้า โดยซิโก้ลงเล่นให้ทีมชาตินัดแรกเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก และนัดสุดท้ายในการลงเล่นทีมชาติก็คือในปีคศ สองพันเจ็ด ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดกับทีมชาติ โดยจำนวนเกมที่ลงเล่นให้ทีมชาติของซิโก้ตลอด สิบสี่ ปี โดยลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นัด และยังถือเป็นสถิติสูงสุดในการลงเล่นทีมชาติอีกด้วย ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองปัจจุบันก็ได้มาเป็นโค้ชฟุตบอล ทั้งเคยเป็นอดีตโค้ชทีมชาติ และปัจจุบันเป็นโค้ชทีมสโมสรในเวียดนาม คนที่สอง ธีรศิลป์แดงดา หรือเจ้ามุ้ย ที่ปัจจุบันยังคงรับใช้ทีมชาติไทยอยู่ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เจ้าตัวอายุอานามก็เรียกได้ว่าปลายๆอายุการค้าแข้งแล้ว แถมก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนจนไม่สามารถเรียกความฟิตได้ทันกับการลงเล่นในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หนนี้ ธีรศิลป์แดงดาเป็นชาวจังหวัดกรุงเทพ เกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เขาเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้า และลงเล่นให้ทีมชาติไทยนัดแรกเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยจำนวนเกมที่ลงเล่นไปจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด เป็นเวลา สิบหก ปี ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าตัวก็ยังสามารถลงเล่นให้ทีมชาติได้อีก ถ้าเขายังไม่แขวนสตั๊ดแล้วก็ร่างกายก็ยังไหวอยู่ไม่แน่ว่าธีรศิลป์เนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นที่ทำสถิติลงเล่นมากสุดก็เป็นได้ คนที่สาม ทศตวรรณศรีปาน หรือชื่อเดิมก็คือตะวันศรีปาน กองกลางเชิงสูงคลาสสิกสไตล์ของทีมชาติไทย ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชของทีมแบงคอกยูไนเต็ด โค้ชแบนทศตวรรณ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นชาวจังหวัดสระบุรี เขาเล่นในตำแหน่งกองกลาง ลงเล่นให้ทีมชาตินัดแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็ปีเดียวกันกับซิโก้ และนัดสุดท้ายก็คือในปีคศ สองพันเก้า ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดกับทีมชาติ แล้วผันตัวเองมาเป็นโค้ชฟุตบอลในปัจจุบัน โดยจำนวนเกมที่ลงเล่นในนามทีมชาติไทยตลอด สิบหก ปีของทศตวรรณศรีปานก็คือลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ นัด คนที่สี่ ปิยพงษ์ผิวอ่อน เพชฌฆาตหน้าหยก กองหน้าที่ดีที่สุดของไทยที่เคยมี ซึ่งไม่มีใครไม่รู้จักเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน เดอะตุ๊กเป็นชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสอง เล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้า โดยนัดแรกที่ลงเล่นให้ทีมชาติไทยก็เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และนัดสุดท้ายลงเล่นให้ทีมชาติไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่เดอะตุ๊กลงเล่นให้กับทีมชาติไทยก็ลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อย นัดพอดี คนที่ห้า ดัสกรทองเหลา เจ้าโก้ดัสกรทองเหลา เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู เล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองกลาง รับใช้ทีมชาติในเกมแรกในปี สองพันสาม จนถึงนัดสุดท้ายก็คือในปี สองพันสิบเจ็ด รวมระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ลงเล่นทั้งหมดก็ หนึ่งร้อย นัดพอดี และคนสุดท้ายคนที่หกเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าจะได้ลงเล่นครบ หนึ่งร้อย นัด นั่นก็คือธีราทร บุญมาทันหรือเจ้าอุ้มที่พวกเรารู้จักกันดี ทำไมถึงบอกว่าเชื่อเหลือเกินว่าจะลงครบในนัดที่ร้อย ก็เพราะว่าระหว่างที่ทำวิดีโอชุดนี้เจ้าอุ้มลงเล่นทีมชาติไปแล้ว เก้าสิบเก้า นัด และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันอาทิตย์นี้ในเอเชียนคัพ ทีมไทยที่จะพบกับโอมาน ถ้าเจ้าอุ้มได้ลงก็จะเป็นการลงเล่นทีมชาตินัดที่ หนึ่งร้อย พอดี ธีราทร บุญมาทันเป็นนักฟุตบอลในตำแหน่งกองหลังแบ็กซ้าย ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นชาวจังหวัดนนทบุรี เล่นทีมชาติไทยนัดแรกก็ในปี สองพันสิบ จนถึงปัจจุบันก็เป็นเวลา สิบสาม ปีกว่าๆ และเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าอุ้มจะลงเล่นให้ทีมชาติไทยอย่างสม่ำเสมอได้อีกนานหลายปี ก็จบกันไปแล้วครับกับทำเนียบนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ลงเล่นในนามทีมชาติครบ หนึ่งร้อย นัด ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ